สวัสดีครับ ผมหมอโขงครับ นายสัตวแพทย์จักรีรัตนารามิก วันนี้เราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ที่เดียวอยู่ที่ MT ราชบุรีฟาร์ม ฟาร์มโคเนื้อเกรดพรีเมียมสายพันธุ์แบงกัสนะครับ อยู่ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี วันนี้ผมจะพามาดู การตอนวัวนะครับของฟาร์มแห่งนี้ ถามว่าทำไมต้องตอนวัว คือวัวเนี่ยครับเมื่อเราตั้งใจว่าวัวตัวผู้เนี่ยที่เราจะนำมาขึ้นขุนเนี่ย จะทำการตอนทุกตัว ซึ่งถามว่าทำไมต้องตอน เพราะว่าเวลาวัวหนุ่มเนี่ยวัวตัวผู้เนี่ยพอโตขึ้นมาสักปีกว่าแล้ว เขาจะเริ่มผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนตัวนี้จะทำให้วัวที่แบบอายุปีกว่าที่เริ่มเป็นหนุ่มเนี่ย จะเริ่ม สนใจเพศตรงข้าม นะครับ มีแสดงอาการที่ ดุร้ายมากยิ่งขึ้นนะครับกับวัวที่ไม่ได้ตอน แต่ประเด็นสำคัญคือพอสนใจเพศตรงข้าม จะทำให้การกินของเขาลดลง ไม่สนใจในการกินอาหาร พอไม่สนใจการกินอาหารปุ๊บปริมาณอาหารที่เราต้องการให้เขาได้รับต่อวันเนี่ยก็คือจะไม่ถึงทำให้คุณภาพเนื้อที่เราได้เนี่ยมันลดน้อยลง เราจึงทำการตอนเขา ซึ่งการตอนเนี่ย มีมาตั้งแต่โบราณแล้วครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย เขาจะใช้วิธีเอาหนังยางรัดเหนือลูกอัณฑะเขา เพื่อให้ลูกอัณฑะนั้นขาดเลือดนะครับ ขาดเลือดแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยๆเน่าไปเอง ซึ่งอันนั้นเป็นวิธีที่ โบราณใช้กันมานะครับ แต่วิธีนี้ จะมีผลเสียก็คือโอกาสที่การติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยจะค่อนข้างสูง ซึ่งเป็นอันตรายต่อวัว ก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันก็จะมีการใช้เครื่องมือนะครับที่เรียกกันว่าเบอร์ดิโซ แต่เครื่องมือเบอร์ดิโซเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับวัวที่ มีอายุเยอะแล้วประมาณ 1 ปี 2 ปีขึ้นไปเป็นวัวขนาดใหญ่ หลักการก็คือจะใช้การหนีบเหนือ อัณฑะเขาเหนือไข่เขาเพื่อหนีบไม่ให้ ท่อนำน้ำเชื้ออสุจิเนี่ยขึ้นไปทำให้ไม่สามารถผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้ แต่วิธีนี้ก็จะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่า โอกาสที่มันจะหลุด โอกาสที่ทำไม่ดีแล้วท่อนำน้ำเชื้อยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็จะทำให้พ่อวัวตัวนั้น มีสามารถผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฟาร์มเรา ทำนะครับก็คือการผ่าเอาลูกอัณฑะนั้นออกมาเลย เอาต้นตอของ ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเอาตัวการที่ผลิตฮอร์โมนตัวนี้ออกมา ซึ่งเราจะทำที่วัวอายุประมาณสัก 6-7 เดือน ซึ่งมีขนาดเล็กน้ำหนักประมาณ100กว่าโล จัดการง่ายและแผลค่อนข้างจะหายไวนะครับ ซึ่งการทำวิธีการนี้ก็คือจะผ่าแล้วเอาอัณฑะออกมา แล้วก็อาจจะมีการเย็บเส้นเลือดเส้นอะไรเพื่อเป็นการห้ามเลือด อันนี้เป็นการ ตอนที่ได้ผล 100% เพราะว่าอันนี้เราตัดโรงงานการผลิตฮอร์โมนตัวนี้ออกมา ก็เดี๋ยว ตามไปรับชมกันได้เลยครับ นี่นะครับก็จะเป็น วัวอายุประมาณ 6-7 เดือนนะครับ น้ำหนักก็จะไม่ได้ใหญ่มากประมาณ100กว่าโลนะครับ ก็การทำงานก็จะง่ายหน่อยนะครับ อันนี้คือส่วนของอัณฑะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย เขาจะใช้ยางหนังยางรัดเขาจะดึงไข่ออกมาแล้วก็จะเอาหนังยางรัดตรงนี้นะครับ เพื่อให้ตรงนี้มันไม่มีเลือดมาเลี้ยงแล้วเดี๋ยวมันก็จะเน่าแล้วจะหลุดไป แต่อย่างที่บอกก็คือว่า โอกาสการติดเชื้อก็จะมีค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่บอกไปก็คือการใช้เบอร์ดิโซ เบอร์ดิโซก็จะใช้ดึงอย่างนี้มาเหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะหนีบไปประมาณนี้ นะครับ มันก็จะตัด หนีบพวกท่อนำน้ำเชื้อ เพื่อไม่ให้เกิดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเช่นเดียวกันนะครับ แต่อันนั้นเหมาะสำหรับวัวใหญ่นะครับ ประมาณปีกว่า 2 ปีนะครับ แต่วันนี้ที่เราจะทำก็คือ ทำวัวเล็กที่ 6-7 เดือนนะครับ ซึ่ง อัณฑะเขาหรือไข่เขาก็ยังมีไม่ได้ใหญ่มาก ซึ่งวันนี้ที่เราจะทำเนี่ย เราจะใช้วิธีการผ่าเอาตัวไข่ออกมาหรือตัวอัณฑะออกมา วิธีการผ่านะครับ เราจะผ่าแนวนี้นะฮะ ผ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไข่ออกมา แล้วก็จะทำการรัดเส้นเลือดกับท่อนำน้ำเชื้อ แล้วก็ตัดออกครับ การผ่าตอนนี้เนี่ยเราจะไม่เย็บนะครับ เพราะว่าจะปล่อยให้ของเสียพวกน้ำเหลืองพวกอะไรเนี่ยมันเดรนออกมาทางนี้ นะฮะก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตอนวัวในวันนี้นะครับ วันนี้เราตอนไปทั้งหมด 10 ตัว ซึ่งทุกตัวที่เสร็จสิ้นจากการตอนแล้วก็ฟื้นกลับมาเป็นสภาพปกติเหมือนเดิมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ